ดีจ้า ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เกิดมาพบพอกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่บ่ได้มาสองมื้อเลยได้ ฝนตก ฝนตกห้ำ บ่ได้ไปบ่ได้มือฝนมาอีกแล้วผู้เอ้าสิมาได้หมู่นะ ฝนสิมาอีกแล้วได้หมู่นี่ สิฮ้อนเฮาได้จังหน่อยนะโอ้ยเราได้สลายตัวได้นี่ จะเอจะ จะ ควายหน่อย เอาได้ไหมมื้อนั้นแหละอันนั้น
อืมได้ใหม่
มือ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 ขี่อันนั้นบ่ มืออัน มือจอบกันฮะ จอบกันแล้วเราได้ค่ะบ่
ค่ะ
หรือได้มาอีก
ได้สองมื้อสาม
สองมือ
ได้สามได้สอง
เอาได้ไหมได้หัน ตัวพุ่นมันได้ตัวพุ่นตัวนี้ตัวนี้อีก
ตัวนี้ได้ตีหนึ่งตัวนี้ตีสาม
หัน ตีหนึ่งก็ตีสามมาสั่น อันนี้มันได้บ่ละบ่สั่นบัดนี้
อีกเดือน
ยังยักตัวบ่นี่
พฤศจิกากับธันวา
หื แต่ก่อนว่าแม่ตัวว่ายังอยู่สี่บัดนี้ออกสองแล้วก็ยังอยู่สองแล้วบัดนี้เนาะ โอ้โอ้ยได้มาอีหลีตัวนี้ มื้อนั้นมายังพอได้เห็นนะยังพอได้ได้มื้อได้ไหมได้นี่ฮะยังอ่อนแออยู่นี่ ยังนอนอยู่นี่ มื้อนั้นหันตัวผุ่นมื้อนั้นเนาะผู้มื้อนั้นตัวนั้น ตัวนี้ โอ้ยหลายละเลียกันเลย เผลอแป๊บเดียวไหลออกมาหลุดๆจะจะเอ๊ะ จะ อืม โอ้ยมูฝนมูฝนหมูนี่มันจะมาได้นี่ นะมาแน่ๆโห เขาสิหนีทันอยู่บ่ ไปทันอยู่บ่ติหรือมันจะไปทางอื่นบ่ เอามาแต่โรงเรียนบ่นี่
ค่ะ
เออ หากว่ามานี่บ่
มาเมื่อกี้นี้
มาเมื่อกี้นี่โอ้ ทีแรกว่าจะไปโรงเรียนมานี่มาฮอนมันผักละ อเดควายน้อย มันได้ใหม่มันยังอัน <laughs> นอน นอนแซวอยู่ เพอเพอตลอด เพอได้ตลอดเนาะ ฝนตกให้สึกสวงฝนตกเนาะ นอนแซวแซวที เอามาอย่างอันนี้คือบ่ลงรถอันนี้
มันอย่างนี้นะ
เอาอย่างเมื่อบ่อันนี้ อ้าวคือบ่ขับเมื่อรถ ฮะคือบ่ขับเมื่อรถ ฮะคือบ่ขับรถ อยากเมื่อเราโอ้ อยากเมื่อหันเมื่อบ่ได้ขับบ่เป็นเนาะ ตัวนี้ก็แม่นอันนั้นละบ่นี่แม่นสิแม่นสิอัน มันหยัง
ไกด์สิได้
ใกล้สิได้แหละตัวนี้ฮะ แสดงว่ายังสองตัวที่ที่แม่ให้ที่พวกเธอเว้าฮะ ตัวนี้ กับตัวใดอีก
รู้จักคือกัน
เพิ่นว่ายังหันหันยังสี่ตัวบัดนี้มันได้อีกสองตัวบัดนี้ก็ยังอีกสองตัว เดือนธันวาเพิ่นว่า ตัวนี้นี่ เบ่งขนาดเลยตัวนี้ฮะสิได้เลย มันสิฮอดอยู่บ่เดือนธันวา เดือนตุลาได้ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เดือนตุลาพฤศจิกา ยังพฤศจิกาอยู่ได้นี่ เบ่งเกิน ได้หกเจ็ดหกตัวแล้วบ่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวเนาะมีท้อง ผู้ใดตัวนั้นย่างน้องแนงน้องแนงมาล่ะ มักจอบลอยบ่ตัวนั้น จอบลอยพักกันมาเผายามมื้ออันแรงมาพักกันมันได้นะได้ตีสามมื้อนั้นนะ พักกันเผาอยู่โดดมันแล้วมันจอบอ่อยออกจอบออก อันอยู่ในนี้หันได้เห็นตัวเดียวทายนะน้องนั้นหันลอยออกหมดเลย ตัวนี้เด็กก็สิลอยบ่นี่ก็ดีป้านมมันใหญ่ๆพุ่นนะ นมเบ่งขนาดได้ตัวนี้เอามันสิได้แล้วบ่ เดือนพฤศจิกาธันวานี่หึ พฤศจิเพิ่นโอ้ยายแม่อยู่นี่พฤศจิกาเพิ่นยังเว้าอยู่ว่าอันจะได้เด้อมื้ออันเสกป่าเพิ่นแล้ว ทั้งเสกป่าทั้งหมู ทั้งควายทั้งเอ็ดนาปังโหสันเพิ่นแล้ว หลายเวียกมาใส่กันบ่ทันได้นี่บ่ได้กินน้องงัวได้นี่ติน้องควายได้นี่ติ นี่ ยานอยู่นี่ เบ่งแล้วแม่นมฮะ นมเบ่งล่ะ นี่ โอ้ ว้านมเบ่งขนาดเลย มีอาการแล้วบ่เออเฮ้อมาหยัง ถามซื่อว่าคือบ่ขับรถเมื่อ อย่าเห่ากันแม่เหย บอกให้ขับรถเมื่อ <laughs> ไปไปไล่ควายผุนไปผุนผุนไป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 ลัดควายเด้อ ไล่ควายทางผุนบ่ให้มันออกหัวผุน ไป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  ไปลัดทางผุน ฝนก็จะมาถ้าไปทางอื่น ฝนมานี่แล่นนำบ่ทันละ ตัวนี้เบ่งแห้งคัก เบ่ง เบ่งอีหลีตัวนี้ เบ่ง มันเห็นคนมันย่างมาหาได้มันว่าสิหาอัน หาเห่าให้ติ ไปอึมครึมอยู่คือสิตกนี่ละ ฝนก็ดี เพอเพอยามมื้อแลงยามมันเอาอยู่ ยามมันลงอยู่ ตัวนี้อ้วนแห้งคักเนาะ มันสิได้ลูก เบ่งขนาดพุ่นนะ มันสิบ่ได้เฟดบ่คือใหญ่แท้
แม่ตัวนี้
เด้ เอามันเป็นหยังมันได้ลูกบ่มันสิได้ลูกบ่
อืม
ท้องมันใหญ่ขนาดนี้หั่นนะ
อืมมันสิได้รู้
เออ เบ่งว่าซั่น ทางนั้นสิอวยเมื่อแล้วบ่สิอวยไปแล้วบ่ฮะ สิอวยเมื่อเขาคอกแล้วบ่ ส่วนทางนั้นนะ ต้นไม้หักทับติ จังได้ตัด
มันจักคือกันมันบ่ได้หักทับแต่เพิ่นตัด
เพิ่นตัด เออ อยากหัวมาตัวนั้นเนาะมันจากเมื่อเนาะ บ่มีไผพามันเมื่อเนาะ มันขึ้นรถถ่าอยู่ ขึ้นรถถ่าเมื่อผู้ใด มาก็ดี เจ้าของเอาขึ้นรถไปใส่มาใส่ก็ขึ้นรถเฮาบ่ย่างดิ ไปเลี้ยงควายอยู่เฮาบ่ย่างดิ มันเฮาบ่ติงเลยเนาะหามัดให้มันหาเห่าให้มันนะ มันว่างอยู่ อ้าวเอา เดินมานะหั่น ตัวใหญ่หั่นนะมันซีงมาหั่นนะ มีบ่ฮะ เห่า มีอยู่ มากระท้องว้างหลายตัวละ <laughs> ใกล้สิเกลี้ยงแล้วติ ใกล้จะเบิดละ พอดีก็เกี่ยวข้าวแล้วก็กินข้าวใหม่นะ กินเพื่องใหม่ ข้าวใหม่ปลามันแล้ว กินเพื่องใหม่ กินข้าวใหม่ แห้งสิเหลื่อมแล้วติ แห้งสิโตเหลื่อม ส่วนกันเมื่อแล้วบ่ ประกันส่วนกัน เขาคอเขาแรง โอ้เด ส่วนกันเมื่อละ ส่วนกันมาละไหม เดี๋ยว จะต้องหลบหลีกนะ เดี๋ยวมันเห็นแล้วมันตื่นนะ มันว่ามันไพ่มายืนอยู่นี่ใช่ไหม อันนี้ที่ได้ออกมาถ่ายเนี่ยคือฝนเศร้าตก ฝนหยุดตก ก็เลยได้ออกจากบ้าน หลังจากที่ฝนตกแดดฮ้อนสองมื้อสามมื้อนะ สองสามมื้อหลังนะ อันที่บ่เห็นคลิปนะคะ ไม่ได้ออกจากบ้านว่าฝนตกแล้วก็ แดด มันฮ้อนอบเอาหลายวันนี้มันมันมันฝนตกบ้าน ฮ้อนตับแตกเลย ฮ้อนตับแตกแล้วบัดนี้ฝนตก เมื่อวานนี้ฝนตกเลย ฝนตกเบิด เบิดมื้อวานนี้ อืมควายน้อย น้ำก้น ไล่อ้วยเมื่อบ่บัดนี้ หรือถ่าอีพอมา ลัดถ่าพอมา ลัดถ่าพอก่อน บ่ให้มันออกเมื่อนะ อีแม่ผัดไปอันอยู่เฮือนติให้ลูกสาวมาอันลัดถ่ามื้อนี้ ลูกสาวมาลัดถ่า จะเอ จะเอควายน้อย อืม บ่ทันได้อยากหญ้าติ บ่ทันได้อยากกินหญ้า ก็สิมาถามก็สิมาหาของนี่หั่นว่าสิมาถามมันเจ้าของควายพุ่นหรอ เพิ่นเคยฝันคิ้วฝันแม่นนะ ซื้อตัวเดียวเป๊ะๆบ่มีกลับรถพุ่นน่ะ ออกเสยว่าซั่น ซื้อตัวเดียวบ่กลับออกเสยงวดเจ็ดห้า หลังจากนั้นมาพุ่นว่าถ้าอันใดต่ำนี่โอ้ยบ่ได้พุ่นว่าถ้าอันใดสูงจังได้ ต้องมีเก้ามีห้ามีหกขึ้นไปถือพุ่นว่า ถ้าต่ำลงมานี่บ่ถือพุ่นว่า ต่ำสูงห้าสิบขึ้นไปแล้วถือพุ่นว่า คุยเรื่องเลข คุยเรื่องหวย คุยเรื่องโชคเรื่องลาภนะ เอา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  ผู้เดียวผู้เดียวแล่นลัดละพุ่น ตัวขาวนั้นมันแล่นลัดเด้ มันมาเลี้ยงควายซอย ตัวขาวนะ มันมาเลี้ยงควายซอยตัวขาว ขยับเขยื้อน เพิ่นส่งแล้วแล้วเนาะบ่ได้ยินเสียงตัดแล้วเนาะ <laughs> หลายคนบ่ เฮฮาปาร์ตี้ บ่ เสียงตัดคือเศร้าแล้วนะ ต้นไม้ล้มสิตัดงาออก มันสิทับห้องสมุดบ่ โอ้ตัวนั้นไปเผาแล้ว ตัวที่อยู่ในรถไปใส่แล้ว เมื่อย โอ้ เมื่อยเผารถบ่มีไผขับพาเมื่อดอนมาพี่ติ โอ้ บ่อยากย่างเลยผู้ใดอยากขี่รถตัวนี้ อยากขี่รถ ไปเลี้ยงควายก็ฮอดบ่ย่างแต่ขี่รถนี่ รุ่นนี้ยังบ่กินหญ้ารุ่นนี้ เลาะอย่างเดียวรุ่นนี้ เลาะอย่างเดียวรุ่นนี้เอา จะเอ๋ มันเหลียวเบิ่งพุ่นนะเบิ่งแน่มันเหลียวเบิ่งพุ่นนะ มันยืนเบิ่งมันเหลียวเบิ่งพร้อมพุ่นนะ มันว่าบ่แม่นเจ้าของเป็นหยังคืออันมันยืนอยู่นี้สิว่านะ มันสงสัยนะ สงสัยไพ่รอบด้านเลยติ เอาคือหล่อแท่นตัวน้อยๆอันนี้ เอาสิกินถุงบ่อันนี้ตัวนี้สิกินถุงอะไรพุ่นน่ะ <laughs> สิกินถุงบ่ ไม่บ่ใหญ่ได้เฮ้ยกินถุงหั่น <laughs> กินหญ้าผู้ใด เอาแล้วพากันหมุนป่าเลยผู้ใด วันนี้ก็จะให้อันชมบรรยากาศ ควายกินหญ้ายามมื้อแลง หลังจากที่ออกมาแต่บ้านมาแต่ทงมาแต่ทงแล้วก็มานี้ วันนี้ก็ คลิปต่อไปก็สิได้ มีแนวทางให้ฟังเนาะว่า ผู้ผู้เจ้าของควายเพิ่นฝันหยังเพิ่นสิมีโชคมีลาภ เพิ่นฝันใดๆนะ ฝันได้กินหยังแน่ ฝันเห็นตัวใดนะสิได้เว้าเป็นฟังค่ะใกล้มื้อพุ่นละมื้อวันที่สิบหกพุ่นละ คนเฮาเนี่ยสิตื่นเต้นมื้อวันที่หนึ่งกับที่สิบหก ตอนเช้ามาก็อวนอัวขนาดเลย วุ่นวายขนาดเลย ตอนเที่ยงมาก็มันลุ้นเลยบัดนี้ ตอนบ่ายมาก็ ระทึกเลยบัดนี้ ลุ้นลุ้นระทึกเลยบัดนี้ <laughs> ลุ้นระทึกเลยตอนบ่ายมาวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแต่ละคน แต่ละเดือน เอาไว้ให้อัน เอาไว้ให้อัน มีอันมีหยังจังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเท่านึงเนาะค่ะนะ ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาชมช่องกิตติมาสาวบ้านดอนจ้า มีหยังผิดตกบกพร่องก็ขออภัยเด้อจ้า ขอโทษหลายๆเด้อจ้าถ้าบ่ถูกใจ ถ้าจะให้ถูกใจคนทั่วโลกก็คือสิเป็นไปบ่ได้นะคะ ถ้ามีหยังผิดตกบกพร่องก็ ขออภัยค่ะ ผิดตกขอโทษอย่าโกรธกันนะคะ ฮักแพงแบ่งปันค่ะ เพื่อนมนุษย์นำกันนะคะ เพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะคะ ผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพดีเฮงเฮงปังปัง กันทั่วหน้าค่ะ โชคดีค่ะมันหมานค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อจ้ะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไป ไปนำกัน ใครยังบ่ฉีดวัคซีนก็ฉีดซะ ผู้ใดอัน เป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดเป็นหนาวเป็นหยังก็ให้เซาค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ได้กินข้าวใหม่ปลามันนะคะ ข้าวใหม่ปลามันจะมาถึงแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้าเด้อ ขอให้ ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อจ้ะ เจอสิ่งดีๆ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ในทุกการเดินทางค่ะ โชคดีเด้อจ้ะพี่น้อง โชคดีจะเป็นของทุกคนเด้อจ้ะ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า